พออยู่อ่ะพี่
เคาะอยู่เลย
ขอทั้งวัน ดูบุหรี่แล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไป เสียนที่หาย
อุ้ยโทษเฮีย เฮีย
ว่าแล้วมึงต้องมา
นี่รู้เลยว่าผมจะพูดเลย
กูเห็นเขาเดินเข้ามามึงกูก็รู้ว่ามึงต้องทไลท์มา
โอ้โห เฮียมึงนี่ไม่ธรรมดาเลยพี่ไอ้อ้วนนั่นใครวะพี่
ไม่รู้ว่ะ
อ๋อก็นึกว่ารู้
รู้แค่อ้วน
อ๋อ นึกออกแล้วอีโบบอกผมเว้ย
มันว่ายังไง
เมื่อเช้าอ่ะมีพนักงานเดินมาใช่ป่ะแม่งกำลังจะไปกินข้าวเดินปัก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  อีโบก็หันไปมองเอ้าเฮียอ้วนนี่ใครไม่รู้แม่งบอกผมผมก็ยืนขำอยู่ข้างล่างอ่ะ
กูถึงว่ามาแต่เช้ายินว่าคนตอกเสาเข็มในใกล้ออฟฟิศ
พี่แม่งสุดกว่าผมอีก แต่ผมแม่งคุ้นหน้ามากเลยว่ะพี่
แต่เขาดูมั่นใจนะเหมือนสวยอะ
แกเหมือนแหละแต่ไม่สวย เออ
ปากมึงนี่มันหมาเหมือนเคยจริงว่าไง
ปาก ปาก
มีอะไร
ปากเทวดาปากหมาอะไรล่ะเฮียว่าแต่ครั้งเนี้ยเฮียคิดจะแกล้งเลยปะวะ
ตอนแรกอะไม่ได้คิด แต่พอมึงเล่าให้ฟังอะเริ่มมีแผนการต้อนรับพนักงานใหม่แล้ว
โอ้โห มึงนี่สุดยอดเลยว่ะพี่
ว่าไม่ต้องโดนสักแมตช์อะ แต่กูคิดก่อน มึงกลับไปทำงานก่อนไป
ได้
เดี๋ยวคิดอะไรได้เดี๋ยวกู ซิบบอก
ไม่ต้องกระซิบตะโกนมาอะไรก็ได้อยู่แค่ตรงนี้
เอาไป
บอกผมแล้วนะ
เออเหมือนเดิมแหละ
ผมไปก่อน
เดี๋ยวมึงเตรียมโทรศัพท์ไว้นะ
ได้
สวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ
ชื่อแมนนะครับผม
อ่าฮะค่ะ
นี่เป็น top sales ของที่นี่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนนู่นไอโฟมครับเป็นลูกน้องผมเอง
อ๋อค่ะยินดีที่รู้จักค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
เออชื่อจูนค่ะเออมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีไม่มีหรอกครับเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมครับที่
ค่ะ
top sales ของผมอะต้องมาแนะนำตัวให้เด็กใหม่รู้จักนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเผื่อมีอะไรที่ไม่เข้าใจจะได้ถามได้ฮะได้รู้จักกัน
อ๋อยินดีค่ะขอบคุณมากนะคะถ้าไม่มีอะไรขอทำงานต่อนะเออ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ค่ะ
พอดีอยากขอไลน์น้องจูนนะครับเอาไว้นะครับเผื่อว่าน้องจูนมีอะไรไม่เข้าใจงงๆ
ค่ะ
จะได้ไลน์มาถามผมได้
อ๋อ ค่ะ งั้นจูนขอเป็นเรื่องงานอย่างเดียวนะคะเรื่องส่วนตัวจูนไม่ค่อยถนัดตอบอะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ก็ทำงานให้สนุกนะครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
กลับแล้วเหรอครับคุณจูน
ขับแล้วค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
วันนี้ถ้าไม่รังเกียจผมขออนุญาตขับรถไปส่งได้ไหมครับ
เออไม่เป็นไรค่ะพอดีจูนขับรถมาเองนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรจูนกลับก่อนนะคะ
ได้ครับอุ้ยอ๋อ
เออ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เหมือนอะไรเข้าตาสักอย่างคุณจูนช่วยดูให้หน่อยครับ
ไหน ไหนคุณจูนดูให้
ข้างซ้ายฮะข้างซ้ายฮะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยคะ
อ๋ออ๋อ เอ้ยอยู่ดีก็หาย
ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอจูนขอกลับก่อนเนาะ
ได้ครับผมขับรถดีๆนะครับกลับบ้านดีครับ
ค่ะ ไป ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายนะครับกลับบ้านดีนะครับ
เจอกันครับผม
เฮ้ย ดีไหมดีไหม ยังวะ
นี่เอาไปดูเลยโอ้โหดูมุมกล้องผมด้วยเป็นไง
แจม
ดูเลยดูเลยสุดยอดเปล่า
เออเดี๋ยวมึงส่งมาให้กูนะเดี๋ยวกูโพสต์เอง
ได้ได้ได้แล้วใครคิดแคปชั่นอ่ะ
กูคิดดิ
ให้เฮียคิดเหรอ
เออ
ผมขอได้ไหมอ่ะ
มึงคิดแต่กูโทรนะกูเป็นคนลงนะ
ได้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 
เออ
ผมจะเอาแบบแสบๆคันๆเอาให้แม่งอยู่ที่นี่ไม่ได้เลย
จัดไปรับน้องใหม่เออแม่งโดนแน่อ้วนหญิงก็หญิงป้ากลับบ้านดีกว่า
เอาให้ถูกใจเฮียเลย ได้ได้ ผมส่งเอง เอางานนะ
เออช่างมันกลับบ้านหมดแล้วไป
ได้ได้ได้
ดูนี่แม่งพันกว่าไลค์
โอ้โหแชร์256แชร์สุดยอดเลยว่ะ
นี่แต่เขาต้องขอบใจเรานะเว้ย
ทำไมอ่ะ
เอ้าถ้าไม่ใช่เราเนี่ยเขาไม่ดังนะออฟฟิศรู้จักเขาหมดเลยเนี่ย
เออว่ะจริงด้วยแล้วมีออฟฟิศเราเนี่ยคอมเมนต์กันบาเลยนะ
เดี๋ยวอีกหน่อยนี่ก็รับงานรีวิวแล้ว
อ่า
รีวิวอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ยาลดน้ำหนักไง
แล้วก็เป็นดาว TikTok อะแล้วก็เต้น
<laughs> นั่นแหละ
ดูสิ่งที่พวกคุณทำ พวกคุณทำอะไรกัน
ก็ได้เฟซบุ๊กไง
อืม
ก็ทำ
นี่ภาพที่คุณถ่าย แล้วนี่ก็ Facebook ของคุณ
ใช
คอ่มเมนต์พวกนี้ก็มาจากพวกคุณ
ใช่ครับ
คุณคิดว่ามันสนุกมากนักเหรอ
มันก็สนุกดิคุณนี่ดูเลยเพื่อนร่วมงานเรามาเม้งกันสนุกบันเทิงกันหมดเลยนะบ้านเนี่ย
เออ เออ ไม่สนุกจะทำเหรอ
สนุกกับการดูถูกรูปร่างของคนอื่นเนี่ยนะ
ก็
เออ
ออฟฟิศเดียวกันทั้งนั้นนะคุณนี่ไงเพื่อนกัน
เนี่ย ผมก็คอมเมนต์เนี่ยดูดิเนี่ย
มันไม่ได้สนุกนะคะ กับการที่คุณมาเอารูปร่างของคนอื่นไปวิจารณ์อะ
คุณก็คิดมากแหมนั่งอยู่ห้องเดียวกันทำงานโต๊ะตรง
เออ
เราไม่ได้สนิทกันจะขนาดที่มาล้อเล่นกันแบบนี้นะคะ
ข้ามกัน
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องตลก อ่ะ คุณเห็นรถฉันไหม
ก็เห็น
อืม
คุณเห็นกระเป๋าฉันไหม
ก็เห็น
ก็หนุนไงตั้งอยู่
คุณอยากรู้ไหมว่าฉันได้มันมายังไง
ไม่อยากรู้ป่ะ
ก็ คงซื้อเองหรือไม่ก็ขอผู้ชายมาว่ะ
ใช่ป่ะ
ฉันได้มาจากการฟ้องร้องคนอย่างพวกคุณไง
ฟ้องร้องเหรอครับ
ค่ะ
ใช้กระดาษเนี่ยเราฟ้อง
ใช่
คุณดูนี่นะ
จัดการเลยเฮีย
แค่กระดาษแผ่นเดียวจะมาฟ้องร้องบ้าหรือเปล่า
นั่น โอเคนั่นแหละวู้
นี่ จบไหม
ฉันจะบอกให้นะคุณ อันพวกเนี้ยมันเป็นแค่หลักฐานส่วนเดียว ฉันยังมีหลักฐานอีกมากมายที่จะฟ้องร้องพวกคุณได้ แล้วก็ขอบอกไว้เลยนะ ฉันไม่รับกระเช้าอย่างอื่น นอกจากกระเช้าเงินสด ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันที่ชั้นศาล
ไอ้โฟม รู้จักทนายเก่งๆปะวะ
ทนายบ้าอะไรล่ะเฮียผมไม่รู้เรื่องผมเตือนแล้วแหม เฮ้ย4 โมงแล้วเดี๋ยวผมเคลียร์งานก่อน
เอ้ยช่วยหาทนายกันเลย
เราจัดการด้วยเฮียผมไปแล้ว
ไอ้มันมีคอมเมนต์มึงอยู่นะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยฝากด้วยฝากด้วยผมทำงานก่อน
โทรหาทนายโจ้กันเลย